ข่าวคืบหน้าล่าสุดงานวิวาห์คู่รักซุปตาร์ฮยอนบิน ซนเยจิน ชุมชนออนไลน์ของเกาหลีมีการคาดเดาเกี่ยวกับวันแต่งของฮยอนบินและซนเยจิน ไม่นานหลังจากทั้งสองยืนยันว่าพวกเขาวางแผนจะแต่งงานกันในเดือนมีนาคม สื่อต่างๆได้รายงานเกี่ยวกับสถานที่แต่งงานของพวกเขาที่ The Grand Walker Hill ในกรุงโซล ล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติมว่าวันแต่งงานคือวันที่ 30 มีนาคม 2022 ขณะที่แจ้งข่าวแต่งงานและพิธีแต่งงาน ทั้งฮยอนบินและซนเยจินย้ำว่างานแต่งจะจัดแบบส่วนตัว โดยมีครอบครัวและเพื่อนสนิทเท่านั้นและขอให้ประชาชนเข้าใจ ทำให้ล่าสุดต้นสังกัดได้แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ว่า เป็นเรื่องยากที่จะยืนยันเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของดารา และนี่ก็เป็นเนื้อหาคลิปข่าวที่นำมาอัปเดตในวันนี้นะคะก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ